ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสี่วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด by พี่หลอฟันธงก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับให้ช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พี่หลอในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้นะครับพี่หลอนะครับจะมาวิเคราะห์บอลสเต็ปสี่นะครับให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับฝากทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับที่อยากได้แนวทางวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับหรือทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับตัวเน้นๆตัว วี ไอ พี นะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดไลน์พี่หลอได้ที่ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับและในกลุ่มของพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับคู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับและสำหรับผู้ที่อยากร่วมทายกิจกรรมผลบอลคู่ วี ไอ พี ได้ง่ายๆที่บ้านเขียวนะครับและยินดีกับผู้ที่ทายถูกกันด้วยนะครับทักบ้านเขียวได้เลยนะครับและกติกานะครับจะอยู่ตามรูปภาพนี้เลยนะครับที่พี่หลอขึ้นมานะครับเราไปต่อกันเลยนะครับเรามาดูนะครับคู่ที่พี่หลอเลือกมานะครับคู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับคูไซโลนะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าครึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลยูโรป้านะครับลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเซลเย่นะครับพบกับซาบานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นบอลยูโรป้าลีกรอบคัดเลือกนัดที่สองเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถรับชมต่อได้ที่บ้านเขียวได้เลยนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นบอลบราซิลซีรีบีนะครับเป็นการพบกันระหว่างโอเปราริโอนะครับพบกับแม็กซิโอนะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีบีเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างเลโมเบเลมนะครับพบกับโนโวลิซอนติโนนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่เด็ดหน้าช่องกันนะครับที่พี่หลอหยิบยกขึ้นมานะครับเป็นคู่ฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับคูไซโลนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าสามสิบห้านะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างฟูมิเนนเซ่นะครับกับคูเซโลนะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับฟูมิเนนเซ่นะครับถือว่าทำได้ดีกว่ามากเลยนะครับชนะสี่นะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองนะครับถึงปี สองพันยี่สิบสี่นะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสองนะครับคูเซโลนะครับได้พบกับฟูมิเนนเซ่นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านฟูมิเนนเซ่นะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สี่ เดือน สิบนะครับปี สองพันยี่สิบสี่นะครับฟูมิเนนเซ่นะครับก็ได้พบกับคูเซโลกันอีกครั้งนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านฟูมิเนนเซ่นะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของฟูมิเนนเซ่กันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่าจะจ้าบหรือจะแจ๋วหรือจะเจ๋งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของฟูมิเนนเซ่ครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมดีอยู่นะครับชนะสามนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพั พันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับเชลซีนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับรองลงมานะครับฟูมิเนนเซ่นะครับก็ได้พบกับอันฮิลานนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านฟูมิเนนเซ่นะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของคูเซโลกันบ้างนะครับว่าจะดีหรือจะแย่กว่าฟูมิเนนเซ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของคูเซโลนะครับถือว่าสูสีกันนะครับชนะสามนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับคูเซโลนะครับได้พบกับเกรมิโอนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านคูเซโลนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับรองลงมานะครับคูเซโลนะครับก็ได้พบกับบานฟินนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านคูเซโลนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าครึ่งๆกลางๆนะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับแต่มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดียวกันนะครับราคาสดราคาไหลนะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงครับมีการขยับขึ้นนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับขึ้นนะครับจะเป็นน้ำเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่ฟูมิเนนเซ่นะครับต่อปอนะครับโดยราคาค่าน้ำของฟูมิเนนเซ่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของคูเซโลนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับราคารองลงมานะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของฟูมิเนนเซ่นะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับหรือลบห้านะครับส่วนราคาค่าน้ำของคูเซโลนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับฟูมิเนนเซ่นะครับกระโดดข้ามกำแพงต่อปอตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอนะครับก็ขอเชียร์ไปทางด้านฟูมิเนนเซ่นะครับที่เป็นฝ่ายที่ win ไปนะครับคู่นี้ก็หยิบยกมาให้กันเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองกันเลยนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลยูโรป้านะครับลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเซลเย่นะครับพบกับซาบานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างเซลเย่นะครับกับซาบานะครับคู่นี้นะครับพบปะกันเพียงแค่หนึ่งนัดนะครับโดยหนึ่งนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเซลเย่นะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์นะครับสามประตูต่อสองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเซลเย่กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของเซลเย่นะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเซลเย่นะครับได้พบกับซาบานะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเซลเย่นะครับที่เฉือนเอาชนะซาบาไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับรองลงมานะครับเซลเย่นะครับก็ได้พบกับคูคาริกินะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านคูคาริกินะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าผ่านราคานะครับส่วน ราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือโอเวอร์นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของซาบากันบ้างนะครับว่าจะดีกว่าหรือว่าจะแย่กว่าเซลเย่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของซาบานะครับถือว่าแย่กว่าเซลเย่นะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสามนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับซาบานะครับได้พบกับเซลเย่นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านเซลเย่นะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับรองลงมานะครับซาบานะครับก็ได้พบกับปาร์คซิกเซนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือโอเวอร์นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่าจะเปิดมาอย่างไงนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับแต่มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับโดยค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับต่อไปราคาสดราคาไหลนะครับราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับแต่ก็มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับเช่นเดียวกันนะครับโดยค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปด นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับขึ้นนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมีการขยับลงนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่เชลเย่นะครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับโดยราคาค่าน้ำของเชลเย่นะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับหรือลบห้านะครับส่วนราคาค่าน้ำของซาบานนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติและก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับพี่หลอคิดว่านะครับเชลเย่นะครับกระโดดข้ามกำแพงอย่างครึ่งควบลูกตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านอย่างเซลเย่นะครับคู่นี้นะครับก็หยิบยกมาให้กันเป็นคู่ที่สองเลยนะครับส่วนผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับตัวเน้นๆนะครับตัว วี ไอ พี นะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับสามารถนะครับแอดไลน์พี่หลอได้ที่ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับและในกลุ่มของพี่หลอนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับและก็ยังมีของรางวัลนะครับแจกอย่างอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์คู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากร่วมทายกิจกรรมผลบอลคู่ วี ไอ พี นะครับได้ง่ายๆที่บ้านเขียวเลยนะครับและก็ยินดีนะครับกับท่านผู้ชมนะครับที่ทายถูกกันด้วยนะครับสามารถทักที่บ้านเขียวได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างอักโตเบนะครับพบกับลีเกียวอซอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถไปรับชมต่อได้ที่บ้านเขียวเลยนะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีบีนะครับเป็นการพบกันระหว่างโอเปราริโอนะครับพบกับแม็กซิโอนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาตีห้าครึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่างโอเปราริโอนะครับกับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับคู่นี้นะครับห้านัดหลังสุดนะครับโอเปราริโอนะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถึงปี สองพัน พันยี่สิบสี่ นะครับโดยนัดหลังสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโอเปราริโอนะครับได้พบกับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านโอเปราริโอนะครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ในนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับก็ได้พบกับโอเปราริโอนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่สูงหรือ over นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของโอเปราริโอกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของโอเปราริโอนะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่าทำได้ไม่ดีเลยนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปสามนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับโอเปราริโอนะครับก็ได้พบกับวิลาโนวานะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับรองลงมานะครับโอเปราริโอนะครับก็ได้พบกับชาเปโคเอนเซ่นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านชาเปโคเอนเซ่นะครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds ถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของ ซี บี อาร์ Maxio กันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดนะครับของ ซี อาร์ บี Maxio นะครับถือว่าดูไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับชนะหนึ่งนะครับแพ้ไปถึงสี่นะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับก็ได้พบกับกอริติบ้านะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านกอริติบ้านะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับรองลงมานะครับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับก็ได้พบกับแอตเลติโกกูเนนเซ่นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านแอตเลติโกกูเนนเซ่นะครับที่เฉือนเอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือ under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันนะครับว่าจะเปิดมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดี้แคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับโดยค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะขยับขึ้นนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดิมนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะขยับลงนะครับจากเดิมนะครับเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับแต่ก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เช่นเดิมนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาหน้างานนะครับเปิดมาที่โอเปราริโอนะครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับโดยค่าน้ำของโอเปราริโอนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนราคาค่าน้ำของ ซี บี อาร์ นะครับ Maxio นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติแล้วก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับพี่หลอคิดว่าโอเปราริโอนะครับกระโดดข้ามกำแพงอย่างครึ่งลูกตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านโอเปราริโอนะครับที่เป็นฝ่ายที่ win ไปนะครับคู่นี้ก็หยิบยกมาให้กันเป็นคู่ที่สามเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันคู่ที่สี่เลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเป็นบอลบราซิลซีรีบีนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรโมเบเลมนะครับพบกับโนโวลิซันติโนนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้านะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสถิติในการพบปะกันนะครับระหว่าง เรโมเบเลมนะครับพบกับโนโวริซอนติโนนะครับคู่นี้นะครับไม่เคยพบปะกันมาก่อนเลยนะครับนัดนี้นะครับจะเป็นนัดแรกของเขานะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเรโมเบเลมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับของเรโมเบเลมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองนะครับแพ้ไปสองนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเรโมเบเลมนะครับได้พบกับชาเปโคเอนเซ่นะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ชาเปโคเอนเซ่นะครับโดนใบแดงไปหนึ่งใบนะครับรองลงมานะครับเรโมเบเลมนะครับก็ได้พบกับกุยาบานะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าครึ่งครึ่งกลางๆนะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของโนโวริซอนติโนกันบ้างนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดของโนโวริซอนติโนนะครับถือว่าดูดีกว่าเรโมเบเลมนะครับชนะสองนะครับเสมอสองนะครับแพ้ไปหนึ่งนะครับสถิติโดยรวมนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับโนโวริซอนติโนนะครับได้พบกับอเมริกา เอ็ม จี นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านโนโวริซอนติโนนะครับที่เอาชนะไปนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับรองลงมานะครับโนโวริซอนติโนนะครับได้พบกับโบตาโฟโกนะครับคู่นี้นะครับก็ได้เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคา odds กันเลยนะครับราคา odds นะครับถือว่าครึ่งครึ่งกลางๆนะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับจะออกไปทางด้านที่ต่ำหรือว่า under นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูราคาเปิดของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับราคาเปิดอย่างแฮนดิแคปนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับแต่มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับโดยค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับโดยทุกสำนักนะครับเฉลี่ยเป็นน้ำล้นนะครับส่วนราคาสดหรือราคาไหลนะครับโดยทุกสำนักนะครับเปิดมาที่เสมอนะครับแต่ก็มีบางสำนักนะครับเปิดมาที่ต่อปอนะครับเช่นเดียวกันนะครับโดยราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเหย้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะขยับลงนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับตอนนี้ก็ได้มีการขยับลงนะครับแต่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เช่นเดิมนะครับส่วนราคาค่าน้ำของฝั่งทีมเยือนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับมีการขยับขึ้นขยับลงนะครับจากเดิมนะครับที่เปิดมาเป็นน้ำล้นนะครับตอนนี้นะครับก็ยังเฉลี่ยอยู่ที่น้ำล้นอยู่เดิมนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาหน้างานของคู่นี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ราคาหน้างานนะครับของคู่นี้นะครับเปิดมาที่เสมอนะครับโดยราคาค่าน้ำของเรโมเบเลมนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก นะครับส่วนราคาค่าน้ำของโนโวริซอนติโนนะครับอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากสถิติและก็ราคาเปิดนะครับพี่หลอดูแล้วนะครับพี่หลอคิดว่าเรโมเบเลมนะครับเป็นฝ่ายที่ win อย่างแน่นอนนะครับของคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอฟันธงเลยนะครับที่เรโมเบเลมนะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับให้กับช่องพี่หลอฟันธงกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับที่อยากได้แนวทางวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับหรือทีเด็ดฟรีเพิ่มเติมนะครับแนวทางดีๆเพิ่มเติมนะครับก็สามารถนะครับแอดไลน์พี่หลอได้ที่ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับหรือกดลิงก์ตรงด้านล่างที่ปักหมุดกันเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่หลอนะครับจะสรุปทีเด็ดวันนี้ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างฟูมิเนนเซ่นะครับพบกับคูเซโลนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอนะครับขอเชียร์ไปทางด้านฟูมิเนนเซ่นะครับต่อปอนะครับสำหรับคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเซลเย่นะครับกับซาบานะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านเซลเย่นะครับต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับต่อไปคู่ที่สามนะครับเป็นบอลคู่ วี ไอ พี นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถตามต่อได้ที่บ้านเขียวได้เลยนะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างโอเปราริโอนะครับพบกับ ซี อาร์ บี Maxio นะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านโอเปราริโอนะครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบกันระหว่างเลโมเบเลมนะครับพบกับโนโบริซอนติโนนะครับคู่นี้นะครับพี่หลอก็ขอเชียร์ไปทางด้านที่เลโมเบเลมนะครับที่ราคาเสมอนะครับและสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี นะครับสามารถแอดไลน์พี่หลอได้ที่ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า เลยนะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับและสำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับพี่หล่อนะครับยกให้มาเป็นทางฟูมิเนนเซ่นะครับต่ออยู่ต่อปอนะครับอัตราการ win นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่หล่อนะครับก็ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับยังไงวันนี้นะครับพี่หล่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ